สวัสดีค่ะทุกคน คดีของวันนี้เกิดขึ้นที่เพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา คดีในวันนี้เป็นคดีของเด็กอุปถัมภ์ เด็กอุปถัมภ์บางคน ชีวิตของพวกเขาอาจไม่ได้ดีไปกว่าตอนที่พวกเขาอยู่ที่บ้านอุปถัมภ์ ครอบครัวที่รับอุปถัมภ์เด็กเหล่านี้ พวกเขาจะได้รับเงินสนับสนุนและเงินกองทุนจากรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา เงินที่มอบให้เด็กอุปถัมภ์จนกว่าอายุของพวกเขาเหล่านั้นจะเกินกว่าที่รัฐกำหนดไว้ ครอบครัวที่รับอุปถัมภ์เด็กจะมีทั้งเด็กที่ไปเจอครอบครัวที่ดี แต่ในคดีนี้เด็กอุปถัมภ์คนนี้โชคร้ายที่ไปเจอกับครอบครัวนี้ คดีนี้เป็นคดีของเกรซแพ็คเกอร์ ขณะเกิดเหตุเธอมีอายุ สิบสี่ ปี เกรซเธอเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันหนึ่ง ในนอริสทาวน์ เธอคลอดก่อนกำหนด สอง เดือน นั่นทำให้เธอมีน้ำหนักแค่ สี่ ปอนด์ เธอตัวเล็กมาก จนแม่ของเธอสามารถแต่งตัวให้เธอได้ในชุดตุ๊กตา พ่อแม่ของเกรซสูญเสียการดูแลเธอและน้องอีกสองคน เพราะพวกเขามีข้อกล่าวหาว่า พวกเขาไม่สามารถจัดการบ้านที่ปลอดภัยให้แก่พวกเด็กๆได้ แม่ของเกรซในตอนนั้น เธอป่วยเป็นโรคทางจิตขั้นรุนแรง และพ่อของเกรซในตอนนั้นเขามีปัญหาทางสุขภาพกายและจิต เขาต้องกินยาตลอดเวลา นี่ทำให้พวกเขาทั้งคู่ไม่อยู่ในสภาวะที่จะดูแลลูกๆของพวกเขาทั้งสามคน ดังนั้นเกรซและน้องๆของเธอต้องไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานคุ้มครองเด็ก แม่ของเกรซได้รับอนุญาตให้ไปเยี่ยมลูกๆของเธอได้สามครั้งต่อสัปดาห์ ในขณะที่แม่ของเกรซเธอหวังว่าเธอจะได้รับโอกาสให้ดูแลลูกๆของเธออีกครั้งในวันใดวันหนึ่ง ในปี สองพันสี่ ซาร่าแพ็คเกอร์และสามีของเธอ เดวิดแพ็คเกอร์ คือคนที่มาทำเรื่องขออุปถัมภ์เกรซ ซึ่งตอนนั้นเธออายุได้สามขวบ พร้อมกับน้องชายของเธออีกหนึ่งคน น้องชายของเธอตอนนั้นเขามีอายุแค่หนึ่งขวบ หลังจากอุปถัมภ์เด็กทั้งคู่ ซาร่าและเดวิด พวกเขาได้เปลี่ยนชื่อของเด็กๆ เกรซนั้น เมื่อก่อนเธอชื่อซูซาน แต่เธอถูกเปลี่ยนมาเป็นเกรซในปัจจุบัน ซาร่าและเดวิด พวกเขาทั้งคู่ได้อุปถัมภ์เด็กๆอีกหลายสิบคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นพ่อแม่แท้ๆของเกรซ พวกเขาจึงเชื่อว่าเกรซและน้องชาย พวกเขาทั้งคู่จะปลอดภัย ซาร่าและเดวิด พวกเขาทั้งคู่ดูเหมือนจะรักเด็กๆทั้งคู่จริงๆ แต่พวกเขาทั้งคู่กลับปฏิบัติต่อเกรซต่างไปจากน้องชายของเธอ ซาร่าแม่บุญธรรมนั้น เธอชอบตะโกนด่าว่าเกรซ และบ่อยครั้งถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายของเกรซ หลังทำร้ายร่างกายเธอเสร็จ ซาร่าจะจับเกรซเข้าไปขังไว้ในห้องนอนของเธอ และบ่อยครั้งก็จับเธอไปขังไว้ในห้องใต้ดิน ในปี สอง พันสิบ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับเดวิด ผู้หวังดีได้โทรมาแจ้งความว่าเดวิดได้บังคับทำร้ายร่างกายลูกบุญธรรมผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กที่ถูกล่วงละเมิดนี้ เธอเป็นหนึ่งในเด็กที่ซาร่าและเดวิดอุปถัมภ์อยู่ เธอมีนามสมมุติว่ามีตา เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง มีตาเธอได้ให้การว่า เธอมักจะถูกทำร้าย และถูกจับมัดไว้กับเตียงของเธอ และบ่อยครั้งที่เธอถูกบังคับให้สวมใส่เสื้อผ้าชั้นในอย่างเดียว และบังคับให้เธอมานอนในห้องตรงข้ามกับห้องของเดวิด และเดวิดเขาพยายามเข้ามาล่วงละเมิดเธอ และจากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของเดวิด พวกเจ้าหน้าที่พบภาพเปลือยของเด็กที่เขาอุปถัมภ์ไว้จำนวนมาก เดวิดให้การยอมรับในคดีที่เขาก่อ และเขายอมรับด้วยว่าเขาได้ทำสิ่งเดียวกันนี้กับเกรซเมื่อตอนเธออายุแค่ห้าขวบ ในปี สองพันสิบเอ็ด เดวิดถูกจับกุม และเขาถูกตัดสินจำคุก สิบแปด เดือนถึง ห้า ปี หลังจากที่เดวิดติดคุก ซาร่าเธอถูกให้ออกจากงาน ซึ่งเธอทำงานเป็นหัวหน้างานในหน่วยงานที่รับเลี้ยงบุตรบุญธรรม และซาร่าไม่ได้รับอนุญาตให้อุปถัมภ์เด็กอีกต่อไป เด็กๆทุกคนถูกส่งตัวกลับบ้านอุปถัมภ์ทั้งหมด แต่แปลกคือเกรซและน้องชายของเธอ พวกเขายังอยู่ในความดูแลของซาร่า ภายหลังที่เดวิดติดคุก ซาร่าเธอได้เลิกลากับเดวิด และในปี สองพันสิบสาม ซาร่าได้พบเจอกับชายคนหนึ่ง เขาชื่อเจคอบซัลลิแวน ในปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบห้า เกรซได้ย้ายออกจากเพนซิลเวเนียเพื่อไปเข้าเรียนที่นอร์ทแคโรไลนา เกรซเธอมีปัญหาในการเรียนรู้บางอย่าง และเธอได้ไปพักอาศัยอยู่ในความดูแลของลูกพี่ลูกน้องของซาร่า แต่ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบห้า เกรซเรียนจบ และเธอกลับมาอยู่ร่วมบ้านเดียวกันกับซาร่าแม่บุญธรรมของเธอ ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสิบหก ซาร่าได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ว่า เกรซลูกสาวบุญธรรมวัย สิบสี่ ปีของเธอ เธอได้หายออกไปจากบ้านของพวกเรา ซาร่าได้บอกเจ้าหน้าที่ต่อว่าก่อนเธอจะหายตัวไป พวกเขาทั้งคู่ทะเลาะกัน เรื่องที่เกรซขออนุญาตไปบ้านเพื่อนของเธอ แต่ซาร่าไม่ให้เธอไป ซาร่าเธอได้ให้การต่อว่าเกรซลูกสาวบุญธรรมของเธอ เธอเป็นเด็กวัยรุ่นที่ดื้อรั้นมาก และเธอยังให้การต่อไปด้วยว่าเงินสด สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐของเธอได้หายไปพร้อมกับเกรซ ซาร่าได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าเธอจะให้รูปถ่ายของเกรซไว้ที่สถานีตำรวจ เพื่อง่ายต่อการช่วยค้นหาตัวเกรซ หลังจากวันนั้นซาร่าไม่เคยให้รูปถ่ายของเกรซแก่เจ้าหน้าที่แต่อย่างใด สองเดือนที่เกรซหายตัวไป เจ้าหน้าที่พยายามติดต่อซาร่า แต่พวกเจ้าหน้าที่ไม่เคยได้รับการติดต่อกลับจากซาร่าแต่อย่างใด จนในที่สุดเจ้าหน้าที่ต้องไปดักรอซาร่าที่บ้านของเธอ ในวันที่ เจ็ด กันยายน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึง พวกเขาพบว่าซาร่าย้ายบ้านหายออกไปแล้ว ซาร่าได้ย้ายบ้านออกไป โดยที่ไม่บอกใครเลย เจ้าหน้าที่ยังพบอีกว่าน้องชายอายุ สิบสอง ปีของเกรซ เด็กชายได้ลาออกจากโรงเรียนที่เขาเรียนอยู่ไปแล้ว แต่ในช่วงบ่ายของวันนั้น เจ้าหน้าที่สามารถติดตามตัวซาร่าได้ ซาร่าเธอได้ขอโทษเจ้าหน้าที่ที่เธอไม่ได้ติดต่อกลับ และเธอได้ส่งรูปภาพของเกรซให้เจ้าหน้าที่ในวันรุ่งขึ้น พฤติกรรมแบบนี้ของซาร่าน่าสงสัยอย่างยิ่ง และพ่อแม่แท้ๆของเกรซได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่า พวกเขาเพิ่งได้รู้และเพิ่งได้รับแจ้งการหายตัวไปของเกรซ และซาร่าเพิ่งจะให้จดหมายของเกรซกับเจ้าหน้าที่สืบสวน ในจดหมายนั้นเขียนว่าเธอรู้สึกเสียใจที่เป็นภาระ และเธอวางแผนที่จะไปใช้ชีวิตของเธอเอง แต่จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่า ลายมือและวิธีการเขียนในจดหมายไม่ตรงกับที่เกรซสะกดหรือเคยเขียนไว้ ในจดหมายฉบับนั้นมีบางอย่างน่าสงสัยและมันไม่ชัดเจน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสอบถามไปยังเพื่อนของเกรซ เพื่อนที่ซาร่าอ้างว่าพวกเขาทะเลาะกันเพราะเกรซจะไปเยี่ยมเพื่อน แต่ซาร่าไม่ให้เธอไป จากการสอบสวนเพื่อนของเกรซ เพื่อนของเกรซได้ให้การว่าเกรซไม่ได้มาหาเธอเลยนับจากวันนั้น และเธอก็ไม่สามารถติดต่อเพื่อนได้ และจากการตรวจสอบข้อมูลในเชิงลึก เจ้าหน้าที่พบว่าซาร่าเธอยังได้รับเงินอุปถัมภ์ในชื่อของเกรซทุกเดือน เดือนละ เจ็ดร้อยสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ ชื่อที่ซาร่าไม่เคยสนใจและใส่ใจที่จะตามหาเกรซตั้งแต่ที่เธอหายตัวไป ซึ่งนี่หมายความว่าซาร่าสามารถรับเงินอุปถัมภ์ของเกรซไปได้ตลอด เมื่อไม่มีใครหาหรือพบเจอเกรซในเดือนตุลาคม ปี สองพันสิบหก นักล่าสัตว์ พวกเขาเดินเข้าไปในพื้นที่ป่าลึก ขณะที่พวกเขากำลังเดินล่าสัตว์อยู่นั้น พวกเขาได้เจอสิ่งน่ากลัว บางอย่าง สายตาของนักล่าสัตว์คนหนึ่ง เขาเหลือบไปเห็นลำตัวของคน ลำตัวที่ถูกตัดแยกชิ้นส่วน หัว แขน ขา และลำตัวถูกตัดแยกออกจากกัน จากการชันสูตรและตรวจสอบในภายหลังสามารถระบุร่างที่ถูกแยกชิ้นส่วนนั้นได้ว่าคือ เกรซ เพกเกอร์ เด็กสาววัย สิบสี่ ปี ที่หายตัวไป การตรวจค้นโดยรอบบริเวณ พบว่าชิ้นส่วนแขนขาและหัวของเธอถูกโยนไว้ใกล้ๆกัน เจ้าหน้าที่สืบสวนรู้ได้ทันทีว่าผู้ต้องสงสัยในคดีนี้อันดับหนึ่งคือ ซาร่า แม่บุญธรรมของเกรซนั่นเอง และในทันทีเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายค้นเพื่อเข้าตรวจค้นบ้านของซาร่า เจ้าหน้าที่ตรวจพบใบเสร็จรับเงินตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม ใบเสร็จนี้มาจากร้านเช่ารถ และเป็นใบเสร็จการซื้อใบมีด ใบเลื่อย และผู้เช่าซื้อคือซาร่า เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ได้ตรวจสอบร่างของเกรซ พวกเขารายงานว่ากระดูกของเกรซที่โดนตัดมีรอยที่ตรงกับการใช้เลื่อยตัดกระดูก วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก ซาร่าถูกตั้งข้อหาคุกคามเด็ก และขัดขวางกระบวนการทางกฎหมาย เธอถูกจับกุมและเจ้าหน้าที่ได้ตั้งวงเงินประกันของเธอคือ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันสิบหก เจคอบได้นำเงินมาประกันตัวซาร่า ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อแคทเธอรีน อันไบรท์ เธอแจ้งว่าซาร่าและเจคอบตอนนี้พวกเขาหมดสติ และเธอเชื่อว่าพวกเขาทั้งคู่กินยาเกินขนาด ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่พยายามจะฆ่าตัวตาย ในอีกสองสัปดาห์ต่อมา หลังจากเจคอบออกจากโรงพยาบาล เจคอบได้ให้การรับสารภาพว่าเขากับซาร่าได้ทำสัญญาฆ่าตัวตายก่อนที่จะกินยา ก่อนที่เจคอบจะสารภาพต่อไปว่าเขาเป็นคนฆ่าเกรซ เจคอบได้ให้การต่อไปว่าเขาและซาร่าได้หลอกพาเกรซไปที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งของพวกเขา โดยวันนั้นเป็นวันที่ แปด กรกฎาคม ที่พวกเขาหลอกพาเกรซมาที่บ้านเช่า เมื่อเกรซเข้าไปในบ้าน พวกเขานำเครื่องดื่มมาให้เธอ เครื่องดื่มที่ผสมยาไว้เมื่อเกรซสลึมสลือทั้งคู่ได้เข้าชกต่อยที่ใบหน้าของเกรซหลายครั้ง จากนั้นทั้งคู่ได้ลากร่างของเธอไปที่ห้องใต้หลังคา พวกเขาเอาเทปปิดปากเธอไว้แน่น จากนั้นเจคอบได้ลงมือล่วงละเมิดทางเพศเกรซ ในขณะที่เจคอบลงมือล่วงละเมิดทางเพศเกรซอยู่นั้น ซาร่าเธอได้ยืนมองดูอยู่ ตอนนั้นเกรซได้มองมาที่แม่บุญธรรมของเธอ เพื่อขอความช่วยเหลือ ซาร่าได้พูดกับเกรซว่าฉันช่วยเธอไม่ได้ แล้วเธอก็เดินจากไป หลังจากนั้นทั้งคู่ทิ้งเกรซไว้ที่ห้องใต้หลังคา เพื่อให้ความร้อนทำให้เธอเสียชีวิตไปเอง ในวันถัดมาทั้งคู่มาดูให้แน่ใจว่าเกรซเธอเสียชีวิตแล้วหรือยัง แต่เกรซเธอดิ้นรนจนเทปปิดปากหลุดออกมา เมื่อเกรซเห็นทั้งคู่ เธอได้ถุยน้ำลายใส่ทั้งคู่ เจคอบได้เดินเข้าไปบีบคอเกรซจนเธอเสียชีวิตคามือ จากนั้นทั้งคู่คิดแผนทำลายร่างของเกรซ ซาร่าไปซื้อใบมีดและเลื่อย เพื่อแยกชิ้นส่วนร่างของเกรซ หลังจากช่วยกันแยกชิ้นส่วนเสร็จ ทั้งคู่ขับรถที่เช่ามานำชิ้นส่วนของเกรซไปโยนทิ้งไว้ในป่า ซาร่าและเจคอบพวกเขาทั้งคู่ถูกจับกุม ทั้งคู่ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม และข้อหาปิดบัง ซ่อนเร้นอำพรางศพ ซาร่าได้ให้การช่วงหนึ่งว่าเธอไม่ได้ต้องการเกรซ แต่เธอต้องการรับเงินอุปถัมภ์ของเกรซเท่านั้น เงินอุปถัมภ์ที่พวกเขาได้รับจากการดูแลพวกเด็กอุปถัมภ์ ซาร่ากล่าวต่อไปว่า ฉันต้องการให้เกรซตาย ฉันต้องการแค่เงินของเธอเท่านั้น คดีนี้ซาร่าทำข้อตกลงให้การรับสารภาพ เพื่อหลีกเลี่ยงโทษประหารชีวิต ซาร่าเพคเกอร์ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เจคอบซิลลิแวนถูกตัดสินประหารชีวิต ในเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบ เจคอบเสียชีวิตกระทันหัน จากภาวะหัวใจล้มเหลวในคุก นี่คือทั้งหมดของคดีนี้ แล้วพบกันใหม่ในคดีถัดไป ในบางครั้งถ้าคุณเหนื่อย คุณท้อกับชีวิต ให้คุณลองมองชีวิต คนที่เขาด้อยโอกาสกว่าคุณ